11 ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยโรคหอบหืดวันนี้เรามาฟังกันนะคะ เพื่อว่าจะได้ป้องกันตนเองนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องปอดเรื่องหลอดลม แล้วก็ก่อให้เกิดภาวะอาการหอบหืดนะคะ วิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองป้องกันตนเองดีที่สุดนะคะ โรคหอบหืดนะคะ เป็นโรคที่มีการอักเสบเรื้อรังของเยื่อบุหลอดลมนะคะร่วมกับความผิดปกติของหลอดลมที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติ เมื่อผู้ป่วยสัมผัสกับสิ่งกระตุ้นนะคะ กล้ามเนื้อของหลอดลมจะเกิดอาการเกร็ง แล้วก็ผนังหลอดลมก็จะบวมหนาขึ้น พร้อมกับสร้างสารคัดหลั่งออกมาเยอะ ก็คือเสมหะนั่นเองนะคะทำให้หลอดลมตีบแคบลง ผู้ป่วยจึงหายใจลำบาก มีอาการหอบเหนื่อย สมรรถภาพทางปอดก็ลดลง ในรายที่มีอาการรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะโรคหอบหืดเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาด แต่สามารถควบคุมอาการไม่ให้กำเริบได้ หอบเป็นอาการที่ถ้าเป็นนะคะจะหายใจเร็วหายใจลำบากนะคะ ก็พบได้ในหลายโรคนะคะ เช่นปอดอักเสบน้ำท่วมปอดถุงลมโป่งพอง แล้วก็รวมถึงโรคหอบหืดเราด้วยค่ะ ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเกิดได้นะคะ โดยผู้ป่วยโรคหอบหืดมีอาการกำเริบเมื่อถูกปัจจัยกระตุ้นนะคะ เช่นสัมผัสสารก่อภูมิแพ้นะคะละอองเกสรเกสรหญ้าไรฝุ่นนะคะ ขนสัตว์มลภาวะอากาศเย็น ออกกำลังกายหักโหมเกินไป หรือมีภาวะกรดไหลย้อน ส่วนปัจจัยทางพันธุกรรมเป็นปัจจัยที่2นะคะ ก็คือโรคหอบหืดถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากบิดามารดาและญาติที่เป็น แล้วก็มีโอกาสพบมากกว่าคนทั่วไปนะคะ เพราะว่าถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี่เองค่ะ อาการของผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีไอ มีเสมหะแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม มีเสียงหายใจดังวีด เหนื่อยหอบแล้วก็จะเป็นหายหายส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงกลางคืนหรือเช้ามืดที่มีอากาศเย็น หรือเป็นหลังจากมีการสัมผัสปัจจัยกระตุ้นต่างๆ และถ้าอาการไม่รุนแรงก็จะมีไออย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่จะหอบนานๆครั้ง แต่อาการจะไม่รุนแรงนะคะ แต่ถ้าหอบทุกวันและมีอาการตลอดเวลาไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เลยเนี่ย ต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ยาที่ใช้รักษาโรคหอบก็จะมีชนิดสูดพ่นแล้วยารับประทานนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มระงับการอักเสบของหลอดลมนะคะ กลุ่มยาบรรเทาอาการนะคะ ของการคลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ของหลอดลมนะคะ ให้เกิดอาการคลายตัวให้เบาสบายขึ้นนะคะ ช่วยลดอาการไอหายใจหอบเหนื่อย หายใจไม่สะดวก ส่วนการป้องกันนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้น ที่ก่อให้เกิดอาการหอบหืด สารก่อภูมิแพ้ สารระคายเคืองต่างๆ สภาวะอากาศกำจัดไรฝุ่นนะคะ ควันบุหรี่ต่างๆนะคะ มลภาวะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ต้องระวังการดูแลตนเองที่มีภาวะหอบหืดนะคะ ป้องกันได้ค่ะ ก็คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ รักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ ให้พ่นยาตามที่คุณหมอแนะนำ รับประทานยาที่คุณหมอบอกอย่างสม่ำเสมอ รับประทานต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีแนะนำอาหารก็คือหอมแดงกระเทียมเนี่ยมีสารไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ช่วย ลดนะคะภาวะคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะคะแล้วก็ช่วยทำให้น้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในหอมแดงและกระเทียมช่วยขยายหลอดลมทำให้หายใจเบาสะดวกขึ้นนะคะช่วยแก้ภูมิแพ้และหอบหืดได้นะคะส่วน 11 วิธีนะคะที่จะดูแลตนเองแล้วก็ป้องกันภาวะหอบหืดก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการกินหรือสูดสิ่งที่สัมผัสแล้วเกิดอาการแพ้ 2 พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ 3 อย่าปล่อยอารมณ์ให้หงุดหงิดฉุนเฉียวหรือกังวลหรือเสียใจมากจนเกินไป 4 ห้ามรับประทานจำพวกฮอร์โมนนะคะสเตียรอยด์และอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนภายหลังได้ข้อ 5 ห้ามใช้ยาสูดพ่นขยายหลอดลมเกินจำนวนที่แพทย์สั่งเพราะจะทำให้ปากแห้งเจ็บปากง่ายนะคะ ต่อมาอย่าหลงเชื่อผู้ที่มีแอบอ้างว่ายานี้รักษาหอบหืดได้หายขาดแน่นอนนะคะ 7 อย่าปล่อยให้เป็นไข้หวัดหรือหลอดลมอักเสบที่ไม่ได้รับการรักษา 8 งดสูบบุหรี่นะคะ 9 อย่าปล่อยให้ท้องผูกประจำควรกินผักและผลไม้มากขึ้นเพราะว่าวิตามินจากผักและผลไม้ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ยังไม่พอยังช่วยป้องกันอาการหลอดลมอักเสบได้ด้วยนะคะที่จะเป็นหอบหืดง่ายไม่ควรอยู่ในที่แออัดอับชื้นหรือมีกลิ่นควันเป็นเวลานานเกินไปแล้วก็ควรสวมแมสเมื่อเข้าชุมชนป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสตัวอื่นด้วยก็ฝากติดตามนะคะที่คลิปเต็มนะคะที่ EP 52 ใน YouTube Hug Health and Herb นะคะคุณก็จะได้รับข้อมูลดีๆมากขึ้นขอบคุณค่ะ